เขาว่ากันว่าม้าศึกเนี่ยนะครับขนมันไม่เงางามหรอกครับ กลีบเท้านั้นก็ไม่สวยหรอกครับ เดินก็ไม่สวยงามเดินก็กระตกกระเตะไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับเราแม่ทัพนายกองเนี่ยนะครับ มักจะแสวงหาม้าศึกเหล่านี้มารบเคียงข้างตัวเองนะครับ รบทุกครั้งคาก็ชนะมีชัยไปทุกครั้งไปนะครับ ปืนก็เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้เป็นสัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษสี่ตัวนี่เถอะโค้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่นะครับ กระดำกระด่างอย่างนี้นะครับ แต่หากได้อยู่กับผู้ที่ เป็นชายชาตินักรบแล้วนะครับรับรองว่ารบคราใดก็ชนะทุกครั้งคราไปเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาทางจาก อำเภอบ้านสร้างนะครับ ซึ่งได้นำปืนโค้ Mark โฟร์ ซีรีส์ เจ็ดสิบนะครับ มาให้ผมรีวิวกระบอกนี้นะครับแล้วก็หน้าตาและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะเจ้าปืนกระบอกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับนอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนโค้ Mark โฟร์ ซีรี่ย์ เจ็ดสิบ นะครับเป็นปืนที่เดิมทุกอย่างนะครับ ไม่เดิมอยู่อย่างเดียวนะครับ ส่วนที่มันไม่เดิมไม่เดิมเพราะอะไรเดี๋ยวก็ไว้ท้ายๆเดี๋ยวก็มาฟังกันนะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่จดทะเบียนในปืนห้างนะครับเป็นปืนปีสองห้านะครับ โคซีรีส์เจ็ดสิบนะครับเป็นปืน เชิงพาณิชย์ เป็นเวอร์ชันที่สองนะครับ ต่อจากรุ่นโค้สี่เหลี่ยมนะครับ หรือโค้ commercial นะครับ โค้สี่เหลี่ยมนั้นก็จะเป็นลักษณะตัว C ที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผ่าครึ่งนะครับ แต่อย่างโค้ Mark Four นี้จะเป็นโค้เส้นคู่นะครับ สังเกตดูตัวหนังสือนะครับ นี่เดิมจริงๆนะฮะ เดิมจริงๆนะครับ หากจะมองไปแล้วนะครับว่าเจ้าปืนโค้ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ จะเรียกว่าโค้หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ในภาคประชาชนก็ ก็ไม่ถูกแต่ก็ไม่ผิดนะครับ เจ้าโค้หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ยู เอส Army ก็มีความแตกต่างกันกับเจ้าโค้พาณิชย์อย่างชัดเจนนะครับ ประการแรกเลยนะครับ พวกโค้ในตระกูลซีรีส์ Mark Four แบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับ ก็คือในเรื่องของความละเอียดละออนะครับ การทำผิวนะครับ สังเกตดูว่าปืนอย่างพวก ยู เอส Army นะครับ ก็จะเป็นผิวแบบว่าด้านๆฟอสเฟตนะครับ เป็นผิวทหารนะครับ แต่โค้พาณิชย์พวกนี้นะครับ ก็ต้องให้เหลี่ยมเงาที่สวยงามนะครับ เป็นสันด้านข้างเงาอย่างเงี้ยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับของโค้ Mark Four ซีรีส์เจ็ดสิบตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือเส้นคู่นะครับ ตัวหนังสือเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นการทำ mark ด้วยเป็นโลกิ้งลงไปนะครับ เป็นโลตัวหนังสือกลิ้งลงไปนะครับ ไม่ใช่เป็นการใช้ใบมีดแกะแต่อย่างใดนะครับ จะระบุไว้ว่าโค้ Mark Four ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ Government Model จุดสี่ห้า Automatic Caliber นะครับ แล้วก็มีรูปม้าอยู่ด้านหลังนะครับ โครงปืนแล้วก็สไลด์นะครับทำด้วยเหล็กรมดำนะครับ จัดว่าให้ความสวยงามอย่างมากๆนะครับ แม้ว่าปืนกระบอกนี้จะมีอายุผ่านมาถึง สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ก็ยังมองดูแล้วให้ความเข้มขลังนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ pattern ของโค้รุ่นนี้นะครับ ก็จะมาในลักษณะที่แตกต่างกับเจ้า ยู เอส Army อย่างชัดเจนพอสมควรนะครับ ในเรื่องของความละเอียดละออตามที่บอกนะครับ แล้วก็ความแน่นของชิ้นงานนะครับ นี่ขนาดปืน สี่สิบ กว่าปีนะฮะ แน่นมากๆนะครับ ถ้าเกิดปืน ยู เอส Army นั่นก็โอ้โห ไม่ต้องห่วงแล้วฮะ ซี เอ็ม ซี ดีๆนี่เองนะครับเขย่าได้เลยนะครับ โค้รุ่นนี้นะครับทำออกมาอย่างค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ปราณีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของส่วนของสไลด์นะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงปืนนะครับ ทางด้านซ้ายมองกันแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะของตัวหนังสือแบบนี้นะครับ โค้ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ คันล็อกสไลด์เป็นแบบ standard ทั่วไปนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนนั้นก็เป็นแบบ standard ทั่วไปนะครับ ไม่สูงมากนะครับ นะสูงมากไปก็จะทำให้ เมื่อกดทับกับร่างกายนะครับ จะทำให้แมกกาซีนหลุดออกมานะครับ ไกนะครับเป็นแบบเซาะตรงแบบนี้นะครับ ผมว่าจับได้โอเคเลยนะฮะ mark ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลามานะครับ ก็ยังหลงเหลือให้เราได้สังเกตพิจารณาบ้างนะครับนี่ฮะเป็น mark ที่มาจากโรงงานนะครับ เลขเครื่องหมายทะเบียนก็ตอกไว้ที่หน้าด้ามนะฮะเป็นกทสองห้านะฮะ เป็นปืนห้างนะครับเป็นปืนห้างในสมัยอดีตนะครับประกับด้ามเป็นประกับด้ามไม้เดิมๆเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะเดิมติดตัวนะฮะเดิมทุกอย่างเลยนะฮะ มันมีไม่เดิมจุดเดียวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายๆนะครับ แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วฮะว่าเดิมยันเงานะฮะ ใบ safe ก็จะเป็นใบ safe ลักษณะปืนพาณิชย์นะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากเจ้า ยู เอส Army พอสมควรนะครับใบ safe นะครับแต่เป็น ยู เอส Army ก็จะเป็นใบ safe ที่ มีติ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถามว่าแบบไหนดีกันก็ ก็ดีทั้งสองอย่างนะครับ มันเข้าห้ามไกลได้ง่ายนะครับ ศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลังนะครับก็เป็นศูนย์ต่อสู้สไตล์ จี ไอ นะครับเป็นศูนย์ทรงเตี้ยๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าจับเล็งได้ไหมนะครับก็โอเคละก็ยังพอได้อยู่ละ มันไม่สูงมากหรอกแต่ก็เป็นศูนย์ต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะจับเล็งได้ง่ายนะครับ ปาดขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็แนวเล็งไปก็ ไปได้เลยก็โอเคนะฮะ ศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลังนะฮะก็ชัดเจนนะครับ นกสับนะครับนกสับนั้นแตกต่างจาก ยู เอส Army อย่างชัดเจนนะครับใครที่เป็นแฟน ยู เอส Army นะครับจะรู้นะครับว่านกสับของ ยู เอส ก็จะเป็นลักษณะเป็นลายหนามเตยนะครับแล้วก็จะมี แป้นตรงส่วนท้ายๆนะครับ จะแตกต่างกันนะฮะ จะแตกต่างกันกับพวกตระกูลซีรีส์เจ็ดสิบอย่างชัดเจนนะครับ หลังอ่อนก็เป็นแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ แบบนี้นะครับ main spring ก็เป็นลักษณะเป็นโค้งมนอย่างนี้นะครับผมว่ารุ่นนี้เป็น main spring โค้งมนดีกว่ารุ่นที่เป็น main spring ตรงนะครับ มันจับได้เข้ากับอุ้งมือง่ามมือมากๆนะครับสังเกตดูนะครับ จะเป็นหลังอ่อนนะครับเข้ามาตรงนี้นะฮะ main spring นะฮะเข้าตรงนี้นะครับนิ้วชี้เข้าที่โก่งไก่นะครับนิ้วโป้วางไว้ที่ safe อย่างเงี้ยมันมันจับแล้วมันลงตัวจริงๆนะครับ โครงด้ามนั้นก็ ค่อนข้างที่จะหนานะครับพอสมควรนะครับ นี่แหละครับบางคนก็เรียกผิวมะขามเปียกนะครับปืนลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นผิวดั้งเดิมนะที่ผ่านกาลเวลามาถึงสี่สิบเอ็ดปีนะครับ ทางด้านขวานั้นก็ ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นโค Government Model นะครับซึ่งก็จะแตกต่างกับพวกปืนสนามหรือพวกปืน ยู เอส Army อย่างชัดเจนนะครับพวกนั้นก็จะเขียนไว้ว่า ยู เอส Army นะครับเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ยู เอส Army นั่นก็จะแตกต่างกันทันทีนะครับ หมายเลขประจำปืนแล้วก็ โรงงานผู้ผลิตนะครับสังเกตดูนะครับว่า เจ็ดสิบ บี นั้นนะครับ จะเป็นปืนที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับถ้าใช้คำว่า เจ็ดสิบ บี นะครับนี่นะครับ หมายเลขจำปืนดูง่ายนะครับชัดเจนนะครับ ปืนโคซีรีส์เจ็ดสิบนะครับก็เริ่มผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นมานะครับจนถึง หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับก็ห้วงระยะเวลาก็ สิบสาม ปีโดยประมาณนะครับ และรุ่นนี้ เจ็ดสิบ บี รุ่นนี้ก็เป็นห้วงท้ายๆของโค ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นซีรีส์แปดสิบนะครับ โลมาร์กต่างๆก็ยังเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ยังมีเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ปืนกระบอกนี้ไม่เดิมนะครับก็จะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ บุชแล้วก็ แกนสปริง guide rod นะครับ เดิมที่แล้วนะครับปืนในตระกูลโคลท์ซีรีส์เจ็ดสิบแบบนี้นะครับก็จะใช้ บุชที่เป็นแบบ กลีบจำปานะครับ มันจะเป็นสปริงซึ่งก็จะรัดตัวกับ ปากลำกล้องนะครับ ถ้าเราจับมาอย่างนี้จะรู้ทันทีนะครับว่าลำกล้องก็จะมีการเสริมนูนขึ้นมานะครับเพื่อให้มันรัดกับกลีบดอกจำปานะครับของบุชนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าของแบบนี้มันใช้ไปเรื่อยๆมันจะเกิดการแตกนะครับบุชแตกนะฮะ บุชแตกก็ต้องมีการเปลี่ยนนะฮะ นี่คือข้อเสียของเขาตรงนี้นะครับถามว่ามันแม่นยำละมันแน่นละแต่มันมีการแตกชำรุดได้นะครับ บางท่านก็เปลี่ยนเป็นบุชทึบนะครับบางท่านก็เปลี่ยนเป็นลักษณะเป็นบุช แบบนี้นะฮะรุ่นใหม่แล้วก็ใส่แกนสปริง guide rod ยาวไปเลยนะฮะก็ทำให้ปืนนั้นมีความแน่นขึ้นนะครับมีการเรียงตัวของสปริง recoil ได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าปืนโค้ในตระกูลซีรีส์เจ็ดสิบนะครับค่อนข้างที่จะทำออกมาหนามากๆนะครับ แม้ว่ากระบอกนี้นะครับ จะผ่านอายุการใช้งานมาถึงสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ยังหนาอยู่นะฮะ นี่นะฮะมันบ่งบอกแล้วก็สะท้อนถึงความแข็งแรงนะครับ แมกกาซีนรุ่นนี้ก็ของติดตัวเลยนะฮะ ปืนโค้ในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแต่รุ่นไหนนะครับก็จะได้แมกกาซีนมาเพียงแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็แมกกาซีนก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับว่าผมก็เชื่อคนหนึ่งนะครับว่าสปริงแมกกาซีนนะครับดั้งเดิมนะฮะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะสี่สิบกว่าปีก็ยังแข็งนะฮะแล้วก็ยังป้อนกระสุนได้อย่างชัดเจนนะครับสามารถที่จะบรรจุกระสุนได้ถึงเจ็ดนัดนะครับ นี่อย่างนี้นะฮะถ้าห้ารูจะเป็นเจ็ดนัดนะครับถ้าหกรูจะเป็นแปดนัดนะครับคิดง่ายๆนะนับง่ายๆนะครับ ลักษณะของแมกกาซีนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โค จุดสี่ห้า auto นะครับ นี้ดั้งเดิมติดตัวมาเลยนะครับแมกกาซีนอย่างนี้นะครับ เป็นสีดำๆเทาๆอย่างนี้นะครับ แม้จะดูกระดังกระด่างอย่างนี้นะครับแต่ว่าใช้งานได้อย่างไม่มีติดขัดนะครับ ช่องคลายปลอกของรุ่นซีรีส์เจ็ดสิบนะครับยังไม่มีการปาดกว้างนะครับไม่เหมือนโค้รุ่นใหม่ๆนะครับแต่ถามว่าแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ และสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นของคู่ตัวกับปืนของโค้ในตระกูล Mark โฟร์ นะครับ ลำกล้องก็จะสลักนะครับไว้ว่าโค จุดสี่ห้า auto นะครับ Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นของคู่ตัวมาตั้งแต่อดีตนะฮะ ทนทานบึกบึนดีจังเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่านะครับว่าปืนกระบอกนี้นะครับผ่านอายุการใช้งานมาถึงสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่า สามารถที่จะรับใช้เจ้าของนะครับแล้วก็ ทายาทของเจ้าของที่ตกทอดมรดกไปนะฮะได้อีกหลายรุ่นนะครับ สมควรแก่การเก็บรักษานะครับ สมควรในการ เสาะหาไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัวนะฮะ ถ้าท่านใดได้รับการเสนอขายนะครับ ก็อย่าพลาดที่จะเก็บปืนโค้ในตระกูลแบบนี้ไว้นะครับ เอาละจุดสี่ห้าขออนุญาตยากหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยากก็ยากเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ เหมือนดังคำกล่าวข้างต้นนะครับว่า ไอ้ปืนโค้อย่างเงี้ยนะครับ ต่อให้มันกระดำกระด่างนะครับ แบบนี้ล่ะ กระดำกระด่างผิวขี้เหร่ขี้เหร่อย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็มีคุณค่าในตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อโค้นะครับ สิ่งที่คน ทั้งโลกเสาะแสวงหานะครับ โค้ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับ แล้วก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะฮะแก่ผู้ที่ใช้ปืนโคลท์ซีรี่ย์เจ็ดสิบนะครับ หรือว่าที่กำลังจะซื้อซีรีส์เจ็ดสิบเข้ามาครอบครองนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็คลิปหน้ามีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผม สวัสดีครับ ลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้ มีเสื้อแล้วนะฮะ มีเสื้อ full mag แล้วนะครับ รุ่นสองนะครับ สีน้ำเงินสีดำสีเทานะฮะ ตัวละสามร้อยเท่านั้นนะครับ พร้อมส่งนะครับ อยากให้มี เสื้อที่ระลึกนะฮะถึงกันนะฮะ เป็น เอฟ ซี full mag อย่าลืมใส่เสื้อ full mag นะครับ